วันนี้หนูจะพาตากับยายไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้นั่งฟรีครับผม
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่คอสโมเราก็จะต่อ shuttle bus
คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ทดลองให้นั่งฟรีค่ะ สามสิบ สถานีก็ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะ ที่เราจะทดลองนั่งกันไป shuttle bus ที่น้องดนพูดถึงก็เป็นรถเมล์หรือมินิบัส เรานั่งจากคอสโมเมืองทองธานีนะคะ คนละ สิบห้า บาทค่ะ เด็กก็ สิบห้า บาทนะคะ รวม สี่สิบห้า บาท สาม คนค่ะ ไปกันเลย ตามน้องดนไปเลยนะคะ ซึ่งเราก็นั่งรถนี้ไป ที่สถานีศรีรัตน์ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้มาถึงสถานีศรีรัตน์แล้วนะครับกำลังจะไปรอรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับผม ก็ต้องผ่านประตูไปก่อนนะตอนถึงสถานีศรีรัตน์ แล้วก็เขาก็จะแจกบัตรบัตรฟรีนะช่วงนั้น
แจกบัตรฟรีครับ
แจกบัตรฟรีนะครับช่วงนั้น
อืม
แล้วก็แล้วก็เอามา
ก็
สแกนตรงนี้แล้วประตูก็จะเปิดออกไปเลยนะครับผม เอามาสแกนแล้วก็ประตูก็จะเปิดออกเลยนะครับผม
อืม อืม สอดเสียบบัตรเข้าไปใช่ไหมครับ
เสียบบัตรนะครับแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมา
อืม
เลยนะครับ สักแป๊บนึงไวเหมือนโกหกเราขึ้นมาถึงบนตัวสถานีแล้ว และเราก็ต้องมารอตัวของรถไฟฟ้าสายสีชมพูตรงนี้แหละครับผม แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาเองครับผม ตาอย่าไปยืนใกล้เส้นเหลืองนะตรงนี้มีเส้นเหลือง มันอันตรายอย่าไปยืนใกล้เส้นเหลืองนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงสถานีรถไฟศรีรัตน์แล้ว เส้นทางเดินรถสายสีชมพูซึ่งตรงนี้ จะมีแยกดูก่อนนะคะ ตาไปดูแผนที่กันตาไปดูแผนที่กันตา
อะไรอยู่ฝั่งทางโน้น
อะไรฝั่งทางนี
ศูนย์ราช้การนั่งดนบุตร
ศูนย์ราชการ
ตรงนี้คืออะไรนี่ แผนที่ใช่ไหม พากันดูแผนที่ไปไหน เส้นสีแดง
ไป ไปสายสีไปไปสถานีรถไฟ มีนบุรี
อ๋อ มันบอกหมดเลยต้นนี่ไหมสี
ใช่
อ๋อ
ใช่เป็นบอกหมดเลย
สีแดง สีเขียวสีเหลืองไป
เขียว เหลือง
จากไหนถึงไหน อ๋อ
ใช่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 
ต่อสายสีแดงใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมีสายสีแดงตรงนี้ก็จะต่อเป็นสีแดง ตรงนี้คือ ก่อนเอ้ยอันนี้มันสายสีเหลือง อันนี้คือสายสีเหลืองครับก็หน้าตาสายสีเหลือง
จะมาจากมง
สายสีเหลืองอันนี้ครับผมหน้าตาสายสีเหลืองก็เหมือนสายสีชมพูเลยครับ
นะคะ
ซึ่งตรงครับผมนี่รูปรูปคันเหลืองๆตรงนี้ก็เป็นสายสีเหลืองครับผม เหลืองเหลืองรูปสาย ตรงตรงข้างๆสายสีชมพูก็จะเป็นสายสีเหลืองครับผม
เหรอ
ใช่นี่ก็จะเป็นสายสีเหลือง
ถ้าตุกไข่ไปเด้อตุกไข่บ่หลู่เลียงเด้อ
ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ถ้าเดินมาก็ไกลเติบอยู่นะเดิน
ใช่เดินมาก็จะไกล มันก็จะนานแต่ว่าถ้านั่งรถมานี่คือจะเร็วก็ ก็ถือว่าใกล้อยู่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าจะมารอสายสีชมพู
รถไฟแม็กลิฟจะเป็น จะเป็นรถไฟ แบบยุโรปแบบหนึ่งที่ไม่มีคนขับ และเจ้าตัวนี้จะไม่ได้สัมผัสกับราง แต่ว่าจะลอยขึ้น แต่ว่าจะลอยต่ำๆโดยที่เราคิดว่ามันอยู่บนราง มันจะใช้แม่เหล็กสองอันติดต่อกัน
แต่อันนี้มันมีรางอยู่ไม่ใช่เหรอสีชมพู
ใช่แต่ว่าแบบยุโรปมันจะไม่ใช่แบบนี้
เหรอ
มันเป็นรางเรียบๆไปเลย
เหรอ
และจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในตัวของสีดำๆที่อยู่บนรางเพื่อให้รถไฟยึดตัวบนรางได้
อืม
แล้วก็จะได้ขึ้นไม่ตกราง
วายแต่อันนี้สามารถตกละเออมาแล้วมาพอดีมาพอดีแล้ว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 ตาตาเตรียมตัวตาเตรียมตัว
เอ๊ะ ตาเตรียมตัวนะ ตาว่าเจ๊ตาย
ให้รถจอดสนิทก่อน
ให้รอให้ ให้เราจอดสนิทก่อนแล้วก็ให้คุณลงมาก่อนและเราค่อยเข้าไป
อ๋อแบบนั้นเหรอ
ใช่
อ่าขึ้นมาแล้วเย้ตื่นเต้นไหมทีนี้ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยยายก็ตื่นเต้น โอ้ยคนแน่นมากเลยน้องโดนเห็นไหมเราก็เลยได้ยืนเลย
โอ้ เห็น ใช่ที่อื่นเลย
อยู่ท้ายขบวนสุด
ใช่ที่ท้ายก็วัวสุด
แต่แต่ท้ายกับหัวมันก็เป็น ไม่มีคนขับใช่ไหมโดน
ใช่
เหมือนกัน
อืม
อืม
ไหน อ๋อตรงตรงนี้เหรอที่ทำเขาเขาเขาตรงนี้ที่มันอยู่บนรางนี่เหรอใช่ไหม เพราะเขาทำมายึดตัวรถไง ใช่เพราะว่ามันเป็นแม็กเลฟไง แม็กเลฟมันก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นการอันนี้ไง ใช่ เพื่อไม่ให้หลุดออกจากราง เออ จริงด้วยคันนี้นะมามีมุมนี้เพราะว่าถ้าอันนู้นมันตรงไปใช่ไหมไหนดูก่อนเออจริงจริงอันนู้นมันตรงไป อ๋อไม่ได้ตรงไปมันมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง เราก็ได้โค้งอีกรอบหนึ่ง
ใช่ไหมโดน ใช่ไหมโดน
ใช่เลย แล้วคนมันเริ่มเอามาเป็นหัวหัวขบวนไหม
ได้ยังไงหนู
เพราะว่าหัวขบวนอ่ะมันจะเป็นไม่มีคนขับ
ที่ที่ก่อน
นี่ดูขนาดตรงนี้ยังไม่มีคนขับ
อืม
เห็น
ไม่มีคนขับ
เมืองทองธานี
เมืองทองธานี
มาบ้านเรา
ที่มัน
มีคนขึ้นไหม
อ้าวมันยังสร้างไม่เสร็จตรงนี้
เพราะมีคนรออยู่
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ก็สร้างเสร็จแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์ดีใช่ไหม
เขาเขายังทำทำเลยไม่เสร็จครับ
แล้วเพราะว่ามันเขาก็มีบันไดที่ไม่ใช่บันไดเลื่อนใช่ไหม
กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่มีกีดขวางบริเวณประตูไม่มี
ขอบคุณครับน้องดนมานั่งกันดิ ขอบคุณมากครับ
สีชมพู
เออใช่
นี่ก็สวนไป เลือกเป็นสีสี
แม่ถามมาไปไหนครับ
ทางข้างหลังก็จะเป็น เออห้องขับที่ไม่มีคนขับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น
Next station วัดพระศรีมหาธาตุ
หนูมานั่งตรงนี้มา นี่นี่นี่มุมมุมได้ไหม
ไม่หรอก
วงแหวนรามอินทรา Outer Ring Road รามอินทรา
ร่วงครับ
นี่ไงเขาโค้งไปแล้วลูก
เขาโค้งไปไหนก็ไม่รู้ เขาโค้งไปไหนน่ะ ให้ไปกับรถสิ เขาแค่กับรถสิ กลับรถเหรอ เขาจอดข้างตรงนั้น แปลว่าอะไร
ไม่รู้ครับ
แปลว่าอะไรจอดค้าง
ไม่รู้
เขากำลังสับราง
นั่นไงนั่นไงเลื่อนมาแล้วครับ
เขาจอด
ถอยมาแล้วครับเขาถอยมาแล้วครับ
เขากลับรถเฉยๆ เขากลับรถเฉยๆ
นั่นครับกำลังมาแล้วครับ
เขาแค่กลับรถเฉยๆ
เอา
แต่ถ่ายวิดีโอ พวกเราต้องลงบันไดเลื่อนเพื่อกลับมานั่งอีกฝั่งตรงข้ามเหมือนขึ้นรถใหม่เลยครับ รถกำลังมาแล้วโอ้สวยงาม มาตั้งต้นรับผู้โดยสารใหม่ที่มีนบุรีเลย และเราจะลงที่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ บริเวณหน้ากรมกงสุลใกล้กับศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะคะ ขากลับจากสถานีมีนบุรีจะไปที่ศูนย์ราชการน้องดนดีใจมากน้องดนได้เป็นคนขับสมใจ เราเป็น number one เลยสวยงามค่ะ ชมอยู่ด้านหน้าเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดหัวใจและติดตาม ยายต่ายน้องดนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมถึง กรมกงสุลแล้วนะคะพวกเราก็เตรียมตัว จะลงกันเพราะว่าแม่ฝนอยู่ตรงนี้ครับไปหาแม่ฝนกัน